ยี่แปดเลยบ่
ครับ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบให้เลขให้เลขหวยเนาะ
ครับให้หวยเลย
อ่า
เท่ากับใบหวยบ่
ครับ
อ่า
เจ้าของนี่ซื้อห้าสองเจ็ดสองใบ
ห้าสองเจ็ดสองใบ
ห้าสองเจ็ด
เออห้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ดนั่นแหละ
ซื้อแค่นั้นแหละ
อ่า
อืม
ที่เหลือก็ไป
แล้วตัวอื่นก็ซื้ออย่างละใบอย่างละใบ
แต่แต่เลขแต่เลขฝาโลงเนี่ยบ่มากเลย
อ่า
เลขฝาโลงไอ้อะไรแปดสี่ไม่ไม่ชอบ
อ่า
ไม่ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
อ่า
ไปตามหาลุงเกอมกัน
อ๋อ มีผู้กำกับช่อด้วย
มีข้อมูลใหม่นี่
โอ้ข้อมูลใหม่แล้ว
โอ้
อืม
แล้วกำลังทำอะไรนี่ตา
อืม ขุด
นะ
กล้วย
ตาทำอะไร
ตอนนี้กำลังขุดหลุม
อืม
หลุม
แกมีเสื้อ
ขุดหลุม
แกมีเสื้อ อะไรนะ
เสื้อ YouTube
นี่เสื้อ เสื้อยูทูบ
เออเสื้อเสื้อนั้นนั้นมันพอดีสุนัขมันมามาด้วยสุนัขมันขาด เออไม่ใช่
ฮะ
สุนัขมันกัดขาด
กัดเสื้อผมขาดเลย
ใช่
โอ้
เออเพราะมันมันมันอยากกลับบ้านนะมันเลยมันเลยกัดเจ้าของเสื้อนะ
อ๋อ ไม่เมื่อกี้ได้ได้ยินว่ามีข้อมูลใหม่ข้อมูลอะไร
อ๋อ ข้อมูลเรื่องตะกี้ เราก็ฟังเรื่องวัคซีนนั่นแหละ
ครับ
อ่าเป็นยัง
อ๋อ
อืม
ไงวัคซีน
วัคซีนก็ไปเอามาแล้ว
อ่า
อ่า
อืมไปฉีดแล้วเข็มที่หนึ่ง
ไม่ฉีด
อ๋อไปฉีด
อ๋อ
เข็มที่หนึ่ง
ไปฉีดมาแล้ว
ซีโนแวคนั่นแหละอืม
ครับ
เข็มที่สองก็ได้อะไรรู้ไหม
อืม
ครับ
เข็มที่สองก็ได้ไอ้ไอ้ไอ้ที่ที่ไขว้กันนั่นแหละอ่า
แอคต้า อ่า แอคต้า
เออเอสตราเซเนกาเนี่ยอืมเขาบอกว่ามีข้อมูลจากต่างประเทศนะ
ครับ อ่า
อ่า
อย่างเยอรมันไอ้ที่เยอรมันหรืออะไรทางยุโรปเขาก็ไขว้เหมือนกัน
อ่า
อ่า
อ๋อ
เออเอออย่างนั้นบอกเออมีข้อมูล
ครับ
ประเทศไทยก็เลยไขว้เหมือนกัน
ครับ
อืม
อืม ก็ก็ไอ้ก็ก็ฟังเหตุผลเขาอยู่คุณหมออะไรจำไม่ได้
อืม
อืม
นะ
แล้วคุณตา
ครับ
แล้วคุณตาฉีดมาแล้วมีมีผลอะไรบ้างไหมข้างเคียงอะไรไหม
ผลข้างเคียงรูปมันไอ้ไอ้ไอ้ฉีดเข็มสองนี่ มันปวดแขนอยู่นะ
อืม เออ
มันมันปวดปวดแล้วเป็นด้านๆอยู่แขนมันแข็งๆยังไม่หายเนี่ย
อ่า
อืม แต่ว่าแต่ว่ามันรู้สึก
เออ
รู้สึกมีอาการจะปวดป่วยนะคล้ายๆนะ
อ่า ครับ
แต่ว่าเราก็ทนทนมันไม่เป็นไรเราก็เราก็
อืม
เราก็ทำงานทำการออกกำลังกายวิ่งเดินขุดดินขุดอะไรนั่นแหละขุดหลุม
อืม
ออกกำลังกายไปเรื่อยป่วยนั่นแหละมันก็มันค่อยหายมันก็หายป่วย
อ่า
อืม
อ่า
ก็ก็ไม่รู้ทำอะไรหรอกนี่ว่างๆจะไอ้กล้วยนี่มันมันก็ออกหน่อแทงข้างๆสามสี่ต้นใช่ไหม
อ่า
อืม
เราก็ไปแย่งออกมาเนี่ย
ครับ
แยกกล้วยออกมา
แย่งออกมาให้มันเหลืออยู่ต้นหนึ่งก็สองหน่อ
ครับ
พอเราตัดไอ้หน่อไอ้นั้นออกเราก็เหลือไอ้นี่
อ่า
อืม
อืมแล้วก็ทำ
ก็ขยขยายพันธุ์ไปด้วย
ไม่ไม่ถึงพันนกขยายต้นสองต้นเลย
อืม
เออถ้าขยายพันธุ์พืชใช่อยู่
เออ
อืม อืม อืม
นี่จะลง TikTok ก็ลงไงกันแน่เนี่ย
เอา เอา TikTok
ฮะ
เอา
เอา TikTok ด้วย
แล้ว
ฮะ
YouTube ด้วยเนาะวันนี้
เป็น
ไหน
เป็นยังไง เป็นยังไงเกี่ยวกับข่าวอืม
เมือง ภาษาบ้านเมืองก็ไม่รู้ไอ้ผู้แทนมันไอ้สสมันบอกว่าจะให้
อืม
ไอ้คนตาบอด บอกว่าจะให้คนตาบอดหนึ่งล้าน เอาไปรับรองแพทย์มา
อืม
ฟังข่าวอยู่
อ๋อ
ที่นี่ไอ้คนตาบอดไอ้นั่นก็เอาไปรับรองแพทย์มั้งที่นี่สสมันบอกว่าไงสามสามหมอขึ้นไปอย่างนั้นน่ะ
ไอ อ่า
ทีนี้ไอ้อะไรนะไอ้คนตาบอดข้างหนึ่งบอดหรือบอดไม่รู้เขาก็แต่เขาเซ็นรับรองบอดไปแล้ว
อ่า
บอกว่า อย่าว่าแต่หมอสามคนเลยสามร้อยคนก็ยังได้
อ่า
อืม
เออเขาบอกว่า ถ้าบอดจริงเอารองแพทย์มาจะจ่ายให้หนึ่งล้านบาทเนาะ
อ่า
อืม
ไอ้ลูกเศรษฐีมั้งไอ้ที่มันโดน
อ๋อย อ๋อยคุณศิระใช่ไหม
อืม
เออเออใช่ไม่รู้ไอ้อะไรไอ้สสคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งที่แบบไป ไปร่วมชุมนุมชุมนุมมันแหล้ว
อ่า
อืม
เออ อืมก็ว่าจะไปอยุ่มกันแล้วก็
จะไปกับเขาด้วย
ไปไปที่ต้องไปไปเนี่ยไปขับรถไปอะไรเรียกอะไรคาอะไรนะ
อ่าเดินดินแดงดินแดง
เรียกคาม็อบคาม็อบอืม
แถวดินแดงใช่ไหม
ไปหมดไปไปดินแดงก็ไปถูกต้องไป
เออจะไปกับเขาด้วย อ๋อ
ไปตั้งแต่ดินแดงสีลมไปไม่หมดแหละ
อ๋อ
โอ้ย
เอออืม
จะไป
เคยไปอยู่เนี่ยพอดี
อ่ะ
พอดีพอดีเขาเขาหมอให้ใบรับรองมาแล้วว่าฉีดสองเข็ม
น่ะ
อ่า
ทีนี้เราพอเราอ่านดู มันไม่มีชื่อเป็นสากลมีแต่ภาษาไทยวะ
ว่า
เออ
แล้วเราจะบินไปต่างประเทศได้บ่นี่นี่
ว่าจะไปต่างประเทศด้วย
ก็ก็ไปอะไปเที่ยวดูไบอยากไปอ่ะ
อ๋อ
เออไปใกล้ๆไปดูไบอ่ะ
จะไปดูไบด้วย
จะไปใกล้ๆ ไปแถวดูไบ
เออไป เออใช่
โอ้โห
ชอบมากไม่ชอบที่อื่น
ชอบ ชอบชอบไปดูไบ
เออ เออชอบดูไบจากนั่งเครื่องบินอะไรนะเครื่องบินที่ว่าเครื่องบินที่ดีชั้นที่ดีที่สุดอะแต่ว่าเราไม่มีโอกาสนั่งไอ้ชั้นนั่นโลกนั่งไอ้ชั้นประหยัดชั้นอะไรสายเอมิเรตอะไรอะไรนะ
อยากนั่งเครื่องบิน อ๋อเอมิเรตแอร์
เออเออเอออืม
โอ้
ซึ่งสายการบินที่ว่า perfect ที่สุดเนี่ย
เนี่ยโอ้โห
เออเนี่ยอยากไปไปไปดูไบ
อยากไปดูไบ
ชอบมากเลยนี่
ชอบมาก
ที่ที่อื่นๆไปต่างประเทศแต่ไปแต่ดูไบอย่างเดียวไปทะเลทรายไป
แล้ว ไม่
ชอบมากทะเลทรายเป็นไงต้องได้ไปแหละค่ะหา
แล้วดูไบนี่มันมีที่หาหวยด้วยไหมลุง
หาอะไรนะ
หาหวย
มันต้องมาหาทำไมของถึงดูไบ
อ้าว
อืม
แล้วหาแถวไหนอ่ะถ้าลุงจะไป มีไหมมีเลขหวยไหมเนี่ย
โอ้ยแม่น้ำหนึ่งเขาจ่ายทุกงวดแหละ
จ่ายได้
ให้เบอร์อยู่ในทูปแม่น้ำหนึ่งไง
โอ้ยนี่
แล้วทูปแม่น้ำหนึ่ง
อืม
อ๋อนี่ชอบเลขแม่น้ำหนึ่งเหรอ
ไม่ชอบใช่หรอกมันก็ก็ชอบบ้างก็เสียงเสียงบ้าง
อ๋อ
เสียงบ้าง
และเลขตัวเองไม่มีใช่ไหม
เลขตัวเองนี่มีมีประจำอยู่
อ๋อ
เลขประจำคือแต่มันไม่เคยออกสักที
ไม่เคยถูกว่างั้นเถอะ
ไม่เคยเลย
อืม
แล้วผมจะมาถามถูกคนไหมลุง
ถามถูกถามถูกคนอยู่นี่คือคนต้นนี่ถามไม่
ถาม
คนคน
ผิดคน เออถูกถามถูกอยู่
ตามถูกคนเนอะ
ถามถูกคนอยู่
เออถูกอืม
อ่ะเอา
บางที
เอาสิขอของวดนี่เนี่ยขอดิ
นะ งวดงวดนี้นะงวดนี้เมื่อกี้มันมีศพที่บ้านครับแถวหมู่บ้านนะ
อ่า
ครับ
เขาก็เราตุ้ยก็มาพอดีเขามาเลขเลขอะไรเลขอืมกะลิกฝาโลง
อ่ อ่า
เลขสาโลงก็แปดสี่
อ่า
พวกเราไม่ชอบเลยแปดสี่นะเขาก็ให้มาสามสิบบาทแล้วแปดสี่
อ่า
อ่า
ไม่เอาเอาเอาแปดห้าบ้างชอบแปดห้าดีกว่าเพราะว่า
อ๋อ
อ่า
ไอ้สี่สี่นี่มันถ้าสี่สี่มันต้องออกเอออะไรนะมันออกสองสี่มันออกใช่ป่ะไอ้แปดสี่แล้วก็ดูสถิติเหมือนกันนะ
อ่า
อืม
ว่าที่จริงซื้อซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มันต้องมันก็ดูสถิติเหมือนกันเลยว่าไอ้ไม่เคยออกมันก็ไม่เคยออก
อืม
อ่า
มันจะออกมันก็ซ้ำๆวนไปวนมาแหละ
อ่า
ก็ดูสถิติได้เลย กี่ร้อยกี่ร้อยปีกี่สิบปีไอ้เลขไหนมันเคยออกมันก็ไม่เคยออกหรอก
อ่า
อืม
นะอืมก็มันก็ต้องก็
ครับ
อืม
ต้องดูสถิติ
เลขไหนมันออกมันจะออกอยู่ประจำ
อืม
อันนี้
อ๋อ
ไอเบิร์ดไอเบิร์ด
ไหน
สไตล์ป่ะ
ได้แล้วหนึ่งต้นวันนี้
ได้แล้วหนึ่งต้น
โอ้แต่วันนี้ไอ้สองต้นเนอะต้นที่หนึ่งต้นที่สอง
แสดงว่า
อ่า
ดีกว่าหายใจทิ้งเนาะ
เรียกว่าหายใจทิ้ง
แสดงยังได้ปลูก
บอกบอกไม่ไม่เลยหายใจทิ้ง หายใจเอาสิ
หายใจเอา
อืม
เออ หายใจทิ้งยังไง เออ ทิ้งอากาศเสียแล้วไง
สรุปนี่ลุงชอบเลขอะไร
ถูก จุงชอบเลขอะไร แต่ซื้อเป็นประจำก็คือเก้าห้า
ซื้อเก้าห้า
อ่าเพราะมันเคยถูกเข้าห้าเมื่อครั้งหนึ่ง
อ่า แต่ไอไอแปดสี่ลุงไม่เอา
แต่ซีไม่เอาเลขฝาโลงก็ไม่เอา มันจะออกป่าไม่รู้
ไม่รู้
แต่แต่เมื่อกี้เห็นเห็นเลขหลักกิโลเมตร แถวรัตนะมันก็ถ่าย
อ่า
อืม
เอ่อมีถนนสองศูนย์อะไรอะเส้นโน้นเขาบอกว่าเขาก็เขาก็ฝันเห็นเขาก็จะชื่อสองศูนย์
อืม
ครับ
แต่พอดีไอ้หลักกิโลเมตรนั้นมันมีเลขสองเจ็ดด้วย มีสองเจ็ดสองด้านนะ
สองศูนย์สองเก้า
สองเจ็ดสองได้
เออเลขนี่หลักกิโลเมตรเลยสายรุ่นสายรัตนสนมมันอยู่ตรงนู้นแหละนะ
ครับครับ
อ่าครับผม
นั่นเขาก็ไปว่าอยู่เขาเขาเขาก็ฝันเห็นด้วยแหละเขา
อ่า
อืม
เขาก็บอกไอ้เส้นทางนั้นมันเริ่มต้นเลยสองศูนย์มันสี่หลักนะ
อ่า
อืม
มีสองทุนแล้วอะไรไม่รู้มันอยู่ใน YouTube นะ
อ่า
ครับ
แล้วก็เปิดเห็นพอดี
อ่า
แต่เราไม่ซื้อตัวนั้นเราเราซื้อสองเจ็ด
อ่า
เพราะฝันเห็นเห็นลูกชาย
อืม
ลูกชายขับรถยนต์คันเก่าๆที่เราเคยขับนะคันนั้นทะเบียนมันห้าสองเจ็ด
อืม อ่า
เราก็เดินหาซื้อหวยอะเดินหาสามสี่ร้านอะจนเจอจนได้มาสองใบ
อืม
เป็นเลขห้าสองเจ็ดครบพอดีห้องสองเจ็ดทีนี้เราก็ซื้อด้วยเปื่อยใบสองใบครึ่งสองครึ่งนั่นแหละเยอะแยะ
อืม
อืม
ก็ตอนนี้เลขเลขในใจลุงก็จะมีค่ะ
ให้ใจก็มีท้ายห้าหมดเลยมีเก้าห้าแปดห้าหกห้า
อ่า
แต่ที่เจ็ดห้ายังไม่ซื้อ
เจ็ดห้ายังไม่ซื้อ
เออวันต้องวันต้องมันต้องไปหาเจ็ดห้า
ก็คือ ก็คือชอบท้ายห้า
แต่ชอบท้ายห้าหมดเลย
ก็คือถ้าพูดไปก็คือเลขเลขหน่วยอะนะเลข
อืม
ใช่สถิติท้ายห้านี้ออกบ่อย
หน่วย หลักหน่วย อ่า
อะไรอะไรก็แล้วแต่ที่มันท้ายก้นมันห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าสองห้าสามห้าอะไรห้าห้านี่มันจะมันจะมาบ่อย
อ่า
ไม่ว่าจะบนหรือจะล่าง
อืม
แต่นี่นะอืมก็ก็มันไม่มีความเป็นไปได้สูง
อ่า อืม มีความเป็นไปได้สูงสถิติที่เป็นไปที่ได้ผ่านมาแล้ว
แต่เราก็ชอบอืม ใช่ใช่อืมแต่เรา
อืม
อืม
ก่อน
ไหน
ตาชื่ออะไรเนาะ
ตาชื่อตะเกิม
ตะตะเกิม
เออเนี่ยบอกข้อเท็จจริงเลยใครคือตะเกิมรู้จักไหม
อ๋อเป็นข้อ
ถามชื่อเที่ยวที่แล้วไม่ยอมบอก
ไม่บอกหรอกเกลียดอะบอกตะ
ขี้เกียจ
อ๋อ
เกิมไหน
บอกแต่แต่วันนี้บอกแล้ว
อันนี้ อันนี้บอกแล้ว
บอกไปแล้วมีคนตั้งให้มีเป็นครูตั้งให้
อ๋อใครตั้งให้เนาะ
ลุงลุงพี่เอ้ย
ลุง
พี่ชายตั้งให้
อ๋อ ตะเกิม
เป็นเป็นเป็นฮาตาเกิม
อะเกิม
ภาษาเขมรเพิ่นอาเกิมอาเกิม
เกิมเกิมเกิมนี่มันมีตัวอะไรบ้างเกิมนี่
เออเธอ มีสะเออไง
สระเอ
มีสะเอกอ
กอไก่
เออ
สระอิ
เสเสกอไก่เอาอ่างมอม้า
สระอิ อ่าสระอิอ่ะ
ออ่าง
เออเสกอไก่เอาอ่างมอม้าเหมือนกับทอเออเธอ
สระเอกอไก่อ อ่าง
เธอมาเธอมก็เออเกอเกอมาเกิม
อ่าเกิม
เกิม
เออ
ผมนึกว่าสระอิตัว
เออหรือจะ
สระเอกอไก่ออ่างมอม้า
จะเป็นสอีก็ได้
อ่า
สอีก็เอ่อไกเกอีมอ
เออ
อ่าอ่าก็สระเอกอไก่สระอิมอเกิม
ก็ได้ทั้งสองอย่าง เออใช่มันมันลดรูป
อืม
อ่า
มัน
อืม
รถลูก
ลดรูป
เออ แต่ถ้าเป็นอันเดิมอันอันเก่าที่ว่า
นะ
เกิม
มันมันง่ายก็คือต้องเหมือนเหมือนเธอทอ
อ่า
เธอ
เออเธอก็เอาเกอ
อ่า
เออ
แล้วเอาตามด้วยตัวมอ
อ่า
คือเราไม่ตัดเอาอ่างทิ้งผสม
อ๋อ
อ่า
ไว้อย่างนั้นแหละ
ครับผม
อ๋อ
มันเหมือนกับเทอมเกิม
เออ
มันเป็นภาษาเขมรใช่ไหม
หรือ
ชื่ออย่างเงี้ย
เออเทอมเหรอ
ครับ มันแปลว่า
เทอมไม่รู้เขมรหรือไทยนะเทอมนะเทอมไม่ไม่น่าจะมันจะแต่เขมร
อ่า
อืมอืม
อืม
ชื่อจังเกริม หรือเกิมไม่รู้กูตัวกอก็อืม
อ๋อ
เทอมกับมือเทอม
ไม่รู้ <laughs> เทอมเทอมนี่ก็คือเป็นเป็นภาคภาคนะ
อืม
อืม
อย่างเช่นว่าพระปิดเทอมอย่างนี้
อ่า
อืมเปิดเทอมเปิดเทอม
ปิดเทอมอาจอาจจะเป็นเออเออนั่นน่ะอันเก่า
ปิดเทอม
อืม
เออ เปิดเทอมแล้วไม่ยอมไปโรงเรียนเขาเลยชื่อเทอม
เกิม
เกิม
อ๋อเมื่อ
มันเพี้ยนไป
อ๋อเมื่อเมื่อก่อนโอ้เมื่อก่อนไม่อยากไปโรงเรียนเหมือนกันที่เกียจไป
อ่า
ไม่อยากไปมันเป็นไงแต่ว่า
ทำไมทำไมถึงไม่อยากไปโรงเรียนตาให้ผมถามหน่อย
ไม่อยากมาแต่ก่อนนะ
ครับ
อ่า
ไม่อยากไปไม่ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันก็ไม่อยากไปดื้อๆนะ
ไม่อยากไป
อืม
มันก็อยากไปคือ
ไม่อยากไปแล้วทำไมเป็นครูได้
เป็นครูได้เหรอ
อ่า
อืม
ความจริงเปิดเผยความจริงเปิดเผยมาทีละนิดแล้ว
เราก็เรียนไปเรื่อยไง อ๋อไม่เป็นไร
อ่า
อืม
เป็นยันผอด้วยนะ
อ๋อ
เออ
คือคือเราก็เรียนไปเรื่อยเนาะ
เออเรียนไปเรื่อย
สมัยสมัยโน้นเออสมัยสมัยรุ่นเรานะ
ๆเออ
รุ่นเราเรียนตอนนั้น ตอนนั้น เอ้ไอประเทศไทยกู้กู้เงินธนาคารโลก
อืม
กู้เงิน World Bank
ครับ
กู้เลยมาได้มาสร้างโรงเรียนหัดครู
อืม
หรือเขาเรียกวิทยาลัยครูเดิมนั่นแหละ
วิทยาครู
กู้มาสร้างเช่นสามสี่จังหวัดต่อหนึ่ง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 ชุดก็
เออ
แบงก์โลกก็ให้เงินกู้มา ตอนนั้นเราก็เรียนรุ่นหนึ่งเลยเรียนรุ่นหนึ่ง
ครับ
ครับ
เป็นเป็นแค่เขาไม่ไม่ชื่อว่าโรงเรียนฝึกหัดครูก็ตั้งเป็นวิทยาลัยครูเลย
อืม
วิทยาลัยครู แล้วก็เรียนรุ่นหนึ่งมาเลยจนจบแล้วก็แล้วก็สอบธรรมดาสอบนั่นแหละแล้วก็สอบตามระบบ
ครับ
ราชการเขาแล้วก็อืมอืมนี่ไม่
ครับ อ๋อ
ก็มันมีการจับตรงจับสลากแล้วก็เงินเดือนน้อยเราก็เลือกไปตรงที่ ตรงไหนมีเบี้ยกระดงกันดารเราก็เลือกไป
อ่า
อืม
อืมมันก็สนุกสนาน
ก็เลยไปอยู่ตามตามตามแหล่งกันดาร
เลยไปอยู่สนุกสนาน
ใช่ตามเขา
อืม
ตอน
เรียกมีทำ
ตอนปีแรกที่ครูที่ครูได้บรรจุเนี่ย
จำได้จำได้หมดแหละนี่อันนี้ครูเก่าแล้วงั้นเนี่ย
ครูเก่า
ที่ไหนครับที่ไหนที่ไปบรรจุครั้งแรก
อ๋อสมัยมันจุครั้งแรกที่สุดเลยนะ
ครับ
ครับ
เราเรียนจบเราครั้งแรกเลยอะไรแบบทำไมเนาะ
โรงเรียนไหน
โรงเรียนเลยเอาใจสามเป็นขนาดนั้นใช่เลย
ครับ
เอาจะไปตามดูโรงเรียนไง
อยากจะไป
อ๋อโรงเรียนเก่านี่คือบรรจุครั้งแรกเลยที่จังหวัดสุรินทร์นะ
อ่า
อ่
เออชื่อโรงเรียนบ้านสวัสด
บ้านสวัสด
อืม
ตำบล
ตำบลตำบลขอนแตก
ตำบลขอนแตกสวา
อืม
ขอนแตก
รขอนแตก
บ้านสวัสดบ้านสวัสด
สวาทขอนแตกอำเภอ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ชื่ออย่างนี้ บ้านจริงๆคือที่บ้านสวัสด
อ่า
อืม แต่ก็ชื่อจริง ๆ คือโรงเรียนบ้านหนองปลาขาว
อ่า
อืม
เออหนองปลาขาว ก็ไปอยู่โรงเรียนนี้สักพักหนึ่งก็ พอดีมีโรงเรียนใกล้เคียงอีกอีกโรงเรียนหนึ่งนะ
อืม
อืม
อยู่ใกล้เคียง โรงเรียนบ้านเจงแมงได้นั่นแหละ
แจงแวง
เออเออ
สกแจงแวง
โรงเรียนก็เป็นคือเป็นโรงเรียนแบบศาลาเพิงๆแบบศาลา
ครับ
อืม
มันพอดีมันได้งบประมาณมาสร้างอาคารอาคารเรียนนะแบบปหนึ่งฉอหรืออะไรเป็นอาคารไม้ใต้ถุนเตี้ยสองห้อง
อืม ครับผม
อืม
เขาก็ว่าเออได้งบมาแล้วเนี่ยเราควรจะยุบโรงเรียนมาดูมาดูรวมกันดีไหมนะ
อืม
เออเราก็เออดีเหมือนกันเนาะมันก็ห่างกันไม่เยอะ
อืม
อืม ก็คุยกันเล่นกินเหล้ากินยากันนะเออ อย่างนั้นก็หาที่ดินใหม่เนาะ
อืม
หาที่ดินมาสร้างใหม่มันไม่เอาที่เก่านะเออ ก็พอดีไปได้ที่ป่าที่สาธารณะนั่นนะป่าป่าเนี่ยไปสร้างใหม่
อืม ครับ
ไปสร้างอาคารเรียนหลังโน้นเลย
อืม
สร้างเสร็จก็พอดีก็หาชื่อโรงเรียนใส่ใหม่นะชื่อโรงเรียนชื่อใส่
อืม
เขาจะแล้วก็เออจะใส่ชื่ออะไรดีเนาะ
อืม
พอดีไอ้ตรงนั้นมันเป็นมันมีหนองอยู่ด้วยนะ
อ่า
เขาเรียกหนองหนองสโหน
หนองสโหน
หนองสโหนเราก็เราก็นึกบางถึงนั่นเลย
อ่า
เราก็ว่างั้นก็ใส่แม่งชื่อนี้ไว้ชื่อโรงเรียนหนองสโหนแหละ
อ่า
เออเป็นโรงเรียนหนองสโหนวิทยาแบบนี้
อ๋อหนองสโหน
อืม
เออ
วิทยา
มันก็จะก็เลยเป็นชื่อ
อยู่แถวไหนเนาะ
อยู่ตำบลขอนแตก
ขอนแตกสังขะสังขะบ่
อยู่บนขอนแตก อืม อืม สมัยอยู่ตรงนั้นแต่ก่อนนี่เขาเรียกว่าพื้นที่สีแดง
อ๋อ
อ่า
อื ม
สี่ปีหนึ่งปีหนึ่งแปดปีหนึ่งเก้า
พื้นที่เขมรเขมร
อืม
พื้นที่สีแดงนี่คือเขมรตีครับ
เอะ เออคือมันเรียกคอมมิวนิสต์เลยนะ
อ๋อ
คอมมิวนิสต์
เออดงคอมมิวนิสต์แต่ก่อน
ครับ
เออก็อุ้ยพอพูดถึงนี้ก็มันมันมีสหายอยู่แต่ก่อนมันมันมีสหายมีผู้รู้จักนะเออสหายนะแต่เราก็อยู่กับเขาได้แล้วก็สอนเด็กเราทำอาชีพสอนเด็ก
โอ้มีสหายเนาะ สมัยก่อนเขาต้องเรียก สมัยก่อนต้องเรียกกันเรียกสหาย
ใช่ใช่ใช่
สหายนี่
อืม
สหายซัมเซียวบ่
นอนครับ
เออสิเออ เพื่อนเออสหายนั่นแหละไอ้คน
เพื่อนเพื่อนร่วมโลก
คนโลโลพวก
สหายเพื่อนร่วมโลก
เอออืมที่
อ่ะ
ที่ที่จริงเพื่อนรุ่นเดียวกันมันก็ประเภทหนีป่าเนี่ย
อ่า
ตายไปบ้างก็มีนี่
ครับ
อืม คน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 เก่งๆอยู่คนก้านยาวนั่นแหละใช่
เดี๋ยวให้ให้คุณครูทิ้งท้ายตัวเลขให้หน่อยนิดหนึ่ง
อ๋อเลขเหรอ
ครับตัวเลข
อ่า
วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ
วันนี้ที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบยี่สิบแปดเลยบ่
ครับ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบให้เลขให้เลขหวยเนาะ
ครับให้หวยเลย
อ่า
เท่ากับใบหวยบ่
ครับ
อ่า
เจ้าของนี่ซื้อห้าสองเจ็ดสองใบ
ห้าสองเจ็ดสองใบ
ห้าสองเจ็ด
เออห้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ดนั่นแหละ
ซื้อแค่นั้นแหละ
อ่า
อืมอ่ะ
ที่เหลือก็ไป
แล้วตัวอื่นก็ซื้ออย่างละใบอย่างละใบ
แต่แต่เลขแต่เลขฝาโลงนี่บ่มากเลย
อ่า
เลขฝาโลงไอ้อะไรแปดสี่ไม่ไม่ชอบ
อ่า
ไม่ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
อ่า
ครับ
คือ อืม
แต่ถ้าคนอื่นชอบก็เอาไปซื้อเนาะ
อ่ะ
ใช่ใช่อืม
อืม ก็เลข
อ่ะขอบคุณคุณลุงขอบคุณคุณลุงอะไรนะ
ฝาโลงนะครับ ก็มีหลายๆคน
คุณคุณลุงลุงเกิม
ลุงเกิม
จะเกิม
อ่าอาจารย์กึม
ลุงเกิมอาจารย์เกิม
จะเกิมเออ
อาจารย์เกิมหลาย
ครับวันนี้
ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณมาก
อืม
ๆ ครับ สวัสดี
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ